สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับเจ้ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ้ปุยจะพามาทำลูกชิ้นปลานะคะ นี่ค่ะเป็นปลา ชื่อของที่นี่คือพังกาซิโอตนะคะ แปลภาษาไทย มันแปลว่าปลาสวายอะค่ะแต่ว่าปุยก็ไม่รู้ว่ามันแปลว่าปลาอะไรนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นปลาเนื้ออ่อนนะคะ ปุยก็จะนำมา ปั่นนะคะทุกคน เราก็จะเอามาใส่เครื่องปั่นแล้วก็ปั่นนะคะ นี่ค่ะปุยก็จะใส่แป้งมันลงไป ประมาณ2ช้อนนะคะปุยก็จะปั่นไปแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่ แล้วปุยก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะยังไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเราก็จะมา ชิมรสชาติอีกทีตอน เสร็จแล้วนะคะ ปุยก็ใส่เกลือค่ะเกลือสีชมพูลงไปค่ะแล้วก็นี่ค่ะเป็นพริกไทยนะคะ แรกๆก็ทำแบบนี้ค่ะ แต่ว่า ต่อไป เราก็จะ ปั่นปลาอย่างเดียวแล้วก็มาผสม ทีหลังนะคะ นี่ค่ะ เครื่องปั่นเราแล้วก็กดปั่นเลยนะคะ ปั่นไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆจนเนื้อเขาละเอียดนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการตีการนวด อีกหลายรอบนะคะเพื่อให้เนื้อปลาเขาเหนียวแล้วก็พร้อมที่จะทำลูกชิ้นนะคะ นี่ปุ้ยก็จะปั่นไปแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเห็นไหมคะ ปลานี่ปุ้ยก็จะ ใช้ปลาที่เขาเรียกว่า ไม่ละลายหมดนะคะเราก็จะ เอาปลาที่ยังติดน้ำแข็งอยู่มาหั่นแล้วก็มาปั่นนะคะ มันก็จะเพิ่มความเย็นเราไม่ต้องใส่น้ำแข็งลงไปอีกนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ปุยก็จะเอาเนื้อปลาที่ปุยปั่นแล้วนะคะแล้วก็มาปั่นซ้ำอีกรอบค่ะเพื่อนๆปั่นไปแบบนี้ค่ะแล้วก็จะเพิ่มรสชาติไปทีละนิดทีละหน่อยเพื่อให้เขามีความเข้มข้นขึ้นแล้ว ก็มีรสชาติที่เราพึงพอใจนะคะก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวส่วนผสมปุยก็จะเขียนไว้ในคำอธิบายให้เพื่อนๆได้ดูนะคะแล้วก็ไปลองทำกันดูดัดแปลงหรือว่า เพิ่มเติมอะไรแล้วแต่ใครจะดัดแปลงนะคะปุยก็ส่วนผสมของปุยก็จะมีอยู่แค่นั้นค่ะรสชาตินี่คือเราชิมเอาเองนะคะว่า เราชอบรสชาติไหนเค็มแค่ไหนหรือว่า บางคนก็ไม่ชอบพริกไทยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ นี่ปุยก็จะปั่นแบบนี้ไปนะคะ จนเขาเหนียวค่ะ แล้วปุยก็จะเอาใส่ภาชนะอีกภาชนะหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ก็ทำไปแบบนี้ค่ะทุกคน เราก็เอาเนื้อปลาที่เราปั่นแล้วมาปั่นอีกรอบนะคะ เพื่อจะได้ให้เนื้อปลาละเอียดพอแล้วก็เหนียวได้เต็มที่นะคะ ปุยก็จะเอาเนื้อปลามาปั่นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราปั่นหลายรอบเพื่อความเหนียวนะคะ เวลาเราไปปั้นลูกชิ้นเขาจะได้ไม่แตกกระจายนะคะ นี่ค่ะปุ้ยก็จะค่อยๆทำแบบนี้แล้วก็ใส่เพิ่มเติมไปแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วเราจะมาชิมอีกทีตอนที่เราจะปั้นลูกชิ้นนะคะ ว่าเราขาดเหลืออะไรหรือเพิ่มเติมอะไรอีกนะคะ ไม่ยากค่ะเพื่อนๆ ถ้าทำเป็นแล้วก็ง่ายๆค่ะ สำหรับปุยก็ทำแป๊บเดียวนะคะ แต่ว่าใช้เวลาในการปั่นหรือว่าการนวดเนื้อปลาหรือว่าเราจะต้องนำไปแช่ช่องฟิตอีกประมาณ 45 นาทีนะคะ ก่อนที่เราจะนำมาปั้นเป็นลูกชิ้นลงในหม้อนะคะ นี่ค่ะ ปุยก็ปั่นไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ จนกว่าจะเนื้อปลาที่ปุยปั่นไว้จะหมดนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะทุกคนก็เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ พอเนื้อปลาที่ปุยปั่นแล้วปั่นอีกก็เสร็จแล้วก็จะมาปุยก็จะมานวดมือแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ก็จะนวดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีนะคะ แล้วเราก็จะมาดูกันว่ามันเหนียวแค่ไหนนะคะ ก็เหนียวพอสมควรค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเพิ่มส่วนผสมนะคะ ปุยจะใส่แป้งมันลงไปอีกนะคะ เพื่อนๆ ก็อาจจะมีแป้งเยอะหน่อยค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อความเหนียวนะคะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสลงไปอีกค่ะ เพื่อนๆคงจะสงสัยว่า ไม่ชิมแล้วรู้ได้ไงว่ารสชาติ แอบชิมไปแล้วค่ะ แอบเอามือแตะๆลงไปแล้วยังจืดอยู่ก็เลยต้องใส่เพิ่มอีกนะคะ นี่ค่ะ อีกขั้นตอนหนึ่งคือปุยจะใส่ผงฟูลงไปด้วยประมาณ 1 ช้อนชาครึ่งนะคะ เพราะว่าปลาปุยประมาณ 3 กิโลค่ะ 3 กิโลกรัมนะคะ นี่ค่ะ แล้วปุยก็จะนวดใช้มือนวดก่อนนะคะ นวดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาตีด้วยเครื่องอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ตีด้วยเครื่อง แบบนี้นะคะ ตีก็อยู่ประมาณสัก 10 ถึง 20 นาทีนะคะเพื่อนๆ มันก็อาจจะใช้เวลานิดนึง ยุ่งยากนิดนึง แต่ว่าก็ ผลที่ ออกมาก็อาจจะเป็นที่พึงพอใจของเรานะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม ปุยก็ตีแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปตีในเครื่อง ตี อีกรอบหนึ่งที่ ใช้เครื่องเอานะคะ นี่ค่ะ ปุยก็จะตีอันนี้ก็ประมาณ 10-20 นาทีค่ะ ตีไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ส่วนเราจะตีแบบนี้เราจะไปทำอะไรก็ได้ ทำลูกชิ้นปลาก็ได้นะคะ แล้วก็หรือว่าเราจะไปดัดแปลงทำเป็นทอดมันปลาก็ได้นะคะ ได้หมดค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ปุยก็จะมาตีในเครื่อง อีกรอบนึงนะคะ ประมาณรอบละ 10-20 นาทีแล้วแต่ค่ะ นี่ค่ะ ปุยก็จะตีไปแบบนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะ ประมาณ 10-20 นาทีนะคะ เราดูว่า เนื้อปลาเรามีความเหนียวแล้วหรือยังนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ใครไม่มีเครื่องก็ ใช้นวดเอาก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครมีเครื่องก็จะสะดวกกว่านะคะ หรือว่าใครจะนำลงไปปั่นในเครื่องปั่นอีกรอบก็ได้นะคะ คือปั่นให้เขาเหนียว ได้ที่จนแบบ เวลาเราปั้น เราก็ลองปั้นดูว่า เพราะเขาบางทีถ้าเนื้อเหลวเกินไปหรือว่า เนื้อไม่แน่น เขาก็จะเวลาเขาลงน้ำแล้วเขาก็จะแตกนะคะ ค่ะ ปุยก็ปั่นแล้วเรียบร้อยสำเร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราก็จะ นำไปแช่ในช่องฟิตนะคะเพื่อน ค่ะ ปุยก็จะปิดด้วย พลาสติกไว้นะคะ แล้วเราก็จะนำไปแช่ช่องฟิตประมาณ 45 นาทีนะคะ แล้วเราก็จะมาปั้นทำลูกชิ้นกันค่ะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้สำคัญค่ะ เพื่อความเด้งของลูกชิ้นนะคะ ค่ะ เราก็เอา เนื้อปลาที่เราไปแช่ในช่องฟิตออกมาแล้วนะคะ ปุ้ยก็จะมาทำการนวดอีกรอบนะคะ นวด อีกสักประมาณ 5 นาทีนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะได้ ไปปั้นลูกชิ้นกันค่ะ ปุ้ยก็จะใช้เครื่องนวดแบบนี้นะคะ เพราะว่าใช้มือนวดเลยไม่ไหวนะคะ เพราะว่าออกมาจากช่องฟรีซมันก็จะ แข็งนิดนึงแล้วก็เย็นมากค่ะ นวดเองก็อาจจะปวด มือได้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เราก็นวดไปแบบนี้นะคะ ประมาณ 5-10 นาทีประมาณนี้ค่ะ ก็ ให้ ตัวเนื้อปลานั้นเขาก็ ละเอียด บดเข้ากัน อีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็นวดพอประมาณแล้วนะคะ นี่ค่ะมาตั้งน้ำกันเลยค่ะเพื่อนๆ น้ำที่เราตั้งนั้นก็ไม่ให้ น้ำเดือดนะคะ ก็นี่ให้ร้อนแบบนี้แค่นี้นะคะ แล้วเราก็ จะปั้นลงไปนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเราก็จะปั้นแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ <laughs> ไม่ได้ปั้นให้ดูมองไม่ค่อยเห็น เราก็จะปั้นลูกชิ้นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นการทำลูกชิ้นปลาด้วยตัวเองนะคะ โดยที่เรา อยาก กินอะไรเราก็ทำนะคะ เพราะว่าบางทีไปซื้อที่ร้าน ไทยมันไม่ค่อยมีนะคะ ลูกชิ้นที่เราอยากกินบางทีก็เป็น อีกแบบหนึ่งค่ะ เดี๋ยวนี้ ก็เลยต้องมาทำกินเองค่ะเพื่อนๆ นี่เราทำเยอะก็แช่แข็งไว้นะคะ พอเราอยากจะกินอยากจะเอามาใส่อะไรเราก็ค่อยเอาออกมาจากช่องแข็งนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมปั้นนี่แหละค่ะ ปั้นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่ เป็นลูกๆแบบนี้นะคะ พอเราลูกชิ้นพอลอยขึ้นมาเขาก็จะสุกแล้วนะคะ เราก็จะตักลูกชิ้นออกไปใส่ในน้ำเย็นนะคะ หรือใครมีน้ำแข็งมีอะไรก็ใส่ลงไปได้ค่ะ แต่ปุยก็ไม่ได้พิถีพิถันในเรื่องของจะต้องเด้งดึงเด้งดึงนะคะ ก็เลยใช้แค่น้ำเย็นจัดก็พอค่ะ ปุยก็ใช้น้ำแข็งแช่ไว้ค่ะ ปุยมีน้ำแข็งน้อยก็เลยไม่ได้ใส่เยอะค่ะ ก็ให้พอน้ำเย็นจัดแค่นั้นนะคะ นี่ค่ะทุกคน ใครอยากทำก็ลองไปทำดูนะคะ ที่บ้านเราเมืองไทยก็น่าจะซื้อปลาเนื้ออ่อนหรือปลากายก็ได้นะคะเพื่อนๆมาทำลูกชิ้นนะคะ ก็ทำตามสูตรค่ะ สูตรใครสูตรมันนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเราไม่มีสูตรตายตัวของเรานะคะ เพราะว่าปุยนึกอยากกินรสชาติไหนทำแบบไหนก็ทำค่ะ นั่นแหละ ก็ส่วนมากลูกชิ้นก็จะทำใกล้เคียงกันนะคะ ไม่ว่าจะลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นไก่ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหม เขาก็จะลอยละล่องฟูฟ่องออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะตักไปใส่ภาชนะนะคะ ที่เราเตรียมไว้คือที่ใส่น้ำเย็นนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ปุยก็จะตักออกไปนะคะ อาจจะไม่เห็นตอนแช่น้ำเย็นนะคะ เพราะว่ามันอยู่อีกที่หนึ่ง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนสำเร็จแล้วนะคะ ตอนปุยปั้นลูกชิ้นทั้งหมดเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ตักออกมาแล้ว ก็ค่อยมาดูกันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็ตักไป แล้วเราก็จะได้ทำล็อตใหม่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ลูกชิ้นปุยก็สำเร็จแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ปุยก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อชมคลิปต่อๆไปของเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน